การประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างครั้งที่หนึ่งที่เมืองสัญญาของจีนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีร่วมเป็นประธานการประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีจีน ความสำคัญของการประชุมครั้งนี้คือการตั้งกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างและเป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ทางการเมืองของประเทศสมาชิก ที่ตั้งอยู่บนแม่น้ำสายเดียวกันและมีอนาคตร่วมกันในการร่วมมือพัฒนาภูมิภาคให้เข้มแข็ง ประเด็นสำคัญในที่ประชุมที่นายกรัฐมนตรีจีนกล่าวถึงคือจะดูแลข้อกังวลของหลายประเทศในลุ่มน้ำโขงตอนล่างที่เกรงว่าจะเกิดผลกระทบน้ำท่วมน้ำแล้งกรณีจีนและลาวสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขง
ยกน่าจะได้พิจารณาข้อมูลของกรมทรัพยากรน้ำนะฮะวันที่ สิบห้า มีนาเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำได้ออกเป็นเป็นเพรสออกมาบนเว็บไซต์ของของกรมเองเนี่ยนะครับพูดถึง การปล่อยน้ำของจีนเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้พูดถึงว่าถ้า ถ้าปล่อยน้ำมาแบบนี้มันจะมีปัญหาผลกระทบอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมคิดว่า ข้อมูลนั้นอาจจะตรงที่สุดที่ ที่อาจจะบอกว่าถ้ามาจากภาคประชาชนแล้วอาจจะมีความลำเอียงแต่ว่าผมคิดว่าข้อมูลที่อยู่บนเว็บของกรมทรัพยากรน้ำเองอันนั้นไม่มี เป็นหน่วยงานรัฐเองเนี่ยนะฮะผมอยากจะ อยากจะเรียกร้องให้ ท่านนายกได้ พิจารณาข้อมูล ของกรมทรัพยากรน้ำเองนะครับแล้วก็นำเรื่องนี้เนี่ย ขึ้นไปคุยกับประเทศจีนนะฮะ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงพื้นที่ชายแดนลาวด้านอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตรงข้ามกับเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวยังคงมีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนหนึ่งมาจากการที่ฝนตกหนักทางตอนเหนือและทางการจีนปล่อยน้ำจากเขื่อนจิงหงเมืองเชียงรุ้งเขตปกครองตนเองสิบสองปันนาหอการค้าเชียงรายประเมินนะครับว่าทางศูนย์ควบคุมน้ำล้านช้างแจ้งว่าปริมาณการปล่อยน้ำจากเขื่อนจิงหงลงมาอย่างต่อเนื่องตามปกติเขื่อนจะปล่อยน้ำเฉลี่ยเพียงไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นคาดการณ์ว่าในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้ามวลน้ำดังกล่าวจะไหลมาถึงชายแดนด้านอำเภอเชียงแสนครับซึ่งจะทำให้บริเวณของปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงมีเพิ่มมากขึ้นและคาดว่าหากยังคงมีน้ำระบายมาเพิ่มเช่นนี้นะครับก็จะไหลมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณของจังหวัดนครพนมและจังหวัดหนองคายครับทำให้ณเวลานี้จะต้องเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ด้วยนโยบายการพัฒนาเขื่อนบนแม่น้ำล้านช้างหรือแม่น้ำโขงของทางการจีนครอบคลุมทั้งลำน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำมาจนถึงปลายน้ำ เขื่อนจิงหงหรือทางการจีนเรียกว่าสถานีผลิตไฟฟ้าพลังน้ำจิงหงเป็นเขื่อนที่ตั้งอยู่บริเวณปลายน้ำสุดของแม่น้ำล้านช้างเป็นเขื่อนที่สร้างเสร็จเป็นลำดับที่หกจากทั้งหมดแปดเขื่อนตามแผนที่มีการวางเอาไว้
ส่วนฝนที่ตกหนักต่อเนื่องทำให้ตอนนี้จังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงทั้งโซนทางเหนือและทางอีสานได้รับผลกระทบหนักนะคะหนองคายเนี่ยน้ำโขงยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากฝนแล้วยังมีกรณีเขื่อนน้ำงึมในสปป.ลาวที่มีการระบายน้ำลงมาเพิ่มค่ะทำให้บริเวณปากน้ำงึมที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองกุ้งตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยของหนองคาย น้ำเนี่ยสูงมากทีเดียวค่ะมุกดาหารก็ท่วมแล้วนะคะผลพวงจากน้ำโขงที่ใกล้วิกฤต ชั้นใต้ดินตลาดอินโดจีนพ่อค้าแม่ค้าต้องรีบขนข้าวขนของขึ้นที่สูงค่ะ
ภูมิอากาศในลุ่มน้ำโขง ฤดูฝนจะมีฝนมากขึ้น ฤดูแล้งจะแห้งแล้งมากขึ้น อีกปัจจัยหนึ่งที่น่ากลัวก็คือพายุที่พัดเข้ามาในลุ่มน้ำโขงทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณน้ำในอ่างหลักใกล้เต็ม แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยงน้ำท่วมมากขึ้นนอกจากปริมาณน้ำฝนที่มีแนวโน้มมากขึ้นเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เขื่อนลุ่มน้ำโขง แม้มีผลที่ดีก็คือเขื่อนช่วยผลิตพลังงาน แต่ส่งผลลบที่กระทบกับปลาในลุ่มน้ำโขง และปริมาณน้ำโขงก็ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ
หรือว่ามันเป็นเขื่อนต่างประเทศสิทธิของเขา เขาอยากสร้างเขาก็สร้างไล่บ่ แต่ว่าก็ แม่ว่าฝาก เขาอย่าไปล่อความหวังว่าสร้างเขื่อนขึ้นมา มันก็ไล่ประโยชน์บางส่วนมันก็เสียบางส่วนมันก็คงจะบ่คุ้มกันพวกแม่จังถูกอยู่เดียวนี้สร้างเขื่อนขึ้นมาสิ่งที่ไล่ประโยชน์ภาครัฐก็ไล่ปั่นไฟ มีไฟให้ประชาชนใช้ นำความเจริญมาสู่ อย่างอื่นอุตสาหกรรมหรือว่ามีฟืนมีไฟใส่แต่ว่ามันก็กระทบกับการ ครองชีพ ของผู้ที่ยากได้ผู้ที่ทุกข์ที่ยากว่าซั่นซะ